เปิดมาเสียงผู้ใดไห้แง่ๆ บาดนี้ บ่ได้มาบ้านป่าเกือบเป็นเดือนพุ้นบ่จักนี่เนาะ ป๊าดทิโธ่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องจ้า พบพ้อกับเฮาคือเก่าพี่น้อง เจ้สายแดกพี่น้อง มื้อนี้ได้เวลามาเลาะพี่น้องเอ้ย หลังจากมีเวลาแล้วก็แล่นวีดมาตอนค่ำๆ พี่น้องเอ้ย มีข่าวดีมาฝากหลานๆ เด็กน้อยพี่น้อง ถ้าบ่มีข่าวดีคือสิบ่มาเนาะ เจ้สายแดก บ่แม่นพี่น้อง <laughs> เว้าเองเออเอง <laughs> มันบ่ว่างคือพี่น้องเห็นนั่นล่ะ คือมื้อนี้ก็อยู่เฮือนเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่ก็หากะมาหว่างประมาณเที่ยง เพิ่นไปกินฮีตหลานสาวเพิ่นนั่นแหละเนาะ กินดองแม่มินนี่ ขอเมือเฮือนบาดนี้พี่น้องเอ้ย แม่ย่ามาขอเอาลูกไผ่เมืออยู่เฮือนอยู่ซานบาดนี้ เมือพุ้นแหละ เมือเป็นไพร่ทางพุ้นแหละ พุ้นน่ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีเถอะ <coughs>
มากับลูกชายพี่น้องเอ้ย มาบัดเห็นแต่อีชะนีพี่น้อง น้องนัดกับแม่แก้มบุ๋ม บ่าวบอยนัดเมือเจออยู่บ้านสีเขียวพี่น้องเอ้ย ยายจื้นเฮ็ดหยังน้อ
ยายเฮ็ดหยังยาย
มื้อนี้มีข่าวดีเด้อพี่น้องเด้อ มีข่าวดี มีแนวมาฝากหลาน
ๆ มีแนว มีข่าว
ถ้าบ่มีแนวมาฝากก็บ่มาเนาะ เจ้สายแดกนี่เนาะ มันโพดแล้วได้นี่ <laughs> บ่มีเวลา บ่เห็นบ่แต่เก่าเนาะเฮ้ย เฮาบ่มีเวลา เฮาก็แชทหากันคู่มื้อได้พี่น้องเอ้ย เบิ่นหาก็แชท
เช้านี่ถามว่าไปเฮ็ดหยังอยู่
เบิ่นหาก็แชทป้อยกัน
อยู่เฮือนเพิ่นว่า
อยู่เฮือนเบิดมื้อ
บ่มีมาหลิ้นเพิ่นว่า ออกมาหลิ้นพี้ว่ะ
พุ้นน่ะ สิให้อัดหาดออกมาอีกบ่ พามาทางนี้กัน พี่น้องเอ้ย ขี้ไผ่น้องอาเนยพี่น้อง เฮือนครัวน่ะพี่น้อง โอ้
จักเฮ็ดทรงแบบไหน
แม่นหยังอะน่ะ บ่คือสาบอุดหูดอยู่ โอ้ ใส่ตาหน่างเหล็ก
ตู้เหล็ก ตู้เหล็ก
ตาหน่างเหล็กแล้วก็ประตูเหล็ก
แม่น
เพิ่นบ่ใส่มุ้งลวดเนาะ เพิ่นใส่เหล็กโลดเนาะ ตัวนี้เนาะ
แม่น
หนาวแฮงพี่น้องเอ้ย เฮ้ย
หนาว
พายกระต่ายไปงมหอยทางใดเนาะ
ไปเอาเท้า
หึ
ไปเอาเท้า
เอาสุดท้ายเอ้ย เธอสิไปบ่
มีบ่
นี่แหละก็ลงไปพร้อมกันเนาะ ไปแหว่เบิ่งเลย
ได้ก็เอาเมือละ
ขอกินซะก่อนพี่น้อง แล้วจั่งขึ้นไปหาเด็กๆ อยู่ข้างบนกันเนาะพี่น้องเนาะ
มีแต่ชะนีกินผู้เดียว
ถ้าสิเอาบักน้อยๆ ลงมาก็มันหนาวกะบาบมัน ขนาดผู้เฒ่าคือเฮาก็จนตับสั่น
แม่น จักหน่อยปะสิเอื้อเอื้อนอนบ่ได้จะมาแลง
ชะนีอยากมีคู่ไหม
ก็อยากมีนะ แต่เขา
เดี๋ยวเฮาสิขึ้นไป เฮาสิขึ้นไปหามันบักน้อย
แต่เขาไม่เอาชะนีเลยอะ
ยาย เฮาสิเว้า เจ้านะไปเว้าให้เจ้ดำ
เว้าไปไหน
สิติดต่อไอ้เรื่องให้ FC จั่งมาถล่มว่า อย่าพูดอย่างนั้นเจ้ ไอ้เรื่องนั้นชะนีจองอยู่นะ ว่าซั่น <laughs> มาเว้าให้ FC ฟังเดี๋ยวนี้ เอาไว้ ขึ้นไปพุ้น
เดี๋ยวมาอธิบายข่าวดิ
ขึ้นไปบักดู
อืม
โอ้ย
FC ของใจน่ะ
อืม
เมียจื้นก็ตกใจพี่น้องสบายดีพี่
สบายดีนะ
ป๊า
น้อง
ดทิโธ่
อันพอเรื่องสะบ่ชื่อเพิ่นน่ะ
ไอ้เรื่องเด้
บ่าวไอ้
ไอ้เรื่องบ่
อ้ายบ่าว
เรื่อง
ไอ้เรื่อง
ตายนั่น
ไอ้เรื่อง
เพิ่นบ่ได้มักซะนี่
ชะนีก็บ่ได้มัก หรือว่าแนวใด
คนบ่ได้ฮู้จักกันว่าจั่ง
แม่น
อันนี้
ใดน
คุย
สัมภาษณ์
ะ
คือแบบว่าฮักแพงกันเนาะแบบ
แบบว่า แม
ฮักแพง่กันถือธรรมดา
น
เบิดเอามึง
ก็บ่ได้ว่าเป็นบ่าวเป็นสาวกันก็บ่ได้ว่า
แม่น
FC เพิ่นแบบว่า
บ
เว้าใส่หั้นนะเนาะ
่ นับถือเป็นญาติกันลึงเคยกันหั้นนะ แล้วก็อยากติดต่อให้เจ้ดำ
กับอีกอย่างก็น้องอะน้องเอื้อยเอื้อยทั้งเฮาน่ะ
เออมันขะล
แม
ทั้งเฮาน่ะค
่น
ำ
ลำบ่
ขะล
แม่น
ยาย
ำ
หึ
ขะลำ
บ่คลำดอกว่าซั่น
ก็เฮือนเดียวก็สิมาอยู่นำเฮือนเดียวหั้นนะ
คะแนนจะตีขากันครับตีขากันละคลัม
อยากติดต่อให้น้องนะ
เจ๊ดำคือน้องยายจื้นพี่น้องเจ๊ดำน่ะน้องยาย
หากเพิ่นก็ยังบ่ทันฮู้กันดอก เมียจื้อน่ะไว้ใจอยู่
เฮาน่ะ
หากถ้าเพิ่นมาก่อน
หลักถามหลังไมค์อยู่ได้ถามเจ๊ดำดำเป็นจั่งใดอั่นมึงสิเอาบ่อั่นอ้ายบ่าวตายอ้ายเรื่องน่ะ
เออ
ให้ถ้าเพิ่นมาก่อน
เออๆๆ
เอาหั้นแหละว่าซั่นเจ๊ดำว่าได้
เพิ่นว่าบ่เฮ้ย จักหน่อยเพิ่นมาเฮ้ยจักหน่อยเพิ่นมา
เพิ่นสิมาอีกบ่นี่น่ะ
ว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดเฮือนนี่แหล้ว
มาแล้ว
หว่านข้าวแล้วแหละ
กำลังว่าง
กำลังว่าน
อ๋อเพราะว่าเรือนยังบ่ทันแล้วเนาะ
แม่นเพิ่น
เพิ่นสิมา
เพิ่นเทคาน
กำลังว่าง
ก่
เมี้ยน
อให้นี่นะมาแล้วรอบในแล้วเพิ่นก็สิยาให้เบิดอิฐหั้นนะเฮ้ย อิฐยังบ่หลายเพิ่นก็สิมาเฮ็ดให้อยู่
แม่น
บ่แล้วหลายก็แล้วแต่ห้องแม่ยายจื้นเพิ่นว่า
แม่ยายจื้นเพิ่นสิจองนอน
แม่ยายจื้นแห่งหาบ่อนนอนยากเอ้
ตัวนี้บ่ได้เฮ็ดประตูออกมาบ่
ยสิเว้าหลาย
ฮะ
บ่ได้เฮ็ดประตูออกมาใส่ห้องนี้บ่
บ่ บ่ได้เฮ็ด
เอ้าตกลงสิมามีข่าวดีให้หลานๆเพิ่นมาสัมภาษณ์ยายจื้นพี่น้องเอ้ยเกี่ยวกับเจ๊ดำบัดนี้อะแม่นหยังละบาดนี้
มาสัมภาษณ์ ยายจื้นยายจื้นก็ตกใจพี่น้อง
นี่มันจะว่าอีโก้คนนี้
อันนั้นคันสิเว้าใส่กับซะนี่ก็ มันก็เป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้อง
คนฮักแพง
ก็นับถือ
แม่น
กันแบบมัน
เป็นหักเป็นแพงเป็นญาติกันนี่แล
อะอึอ้าย
เราก็นับ้ถือเราคือญาตินี่แหละ
ว เอ อ ก็แปลว่าแนวใด
FC เพิ่นกำลังคนหลายคนอยู่ก็พ้อมว่าเออสมกันอยู่เจ๊ดำกับไอ้เรื่องลางคนก็ว่า
ก็แม
แล้ว
่น
ลางคนก็ว่าโอ๊ยของชะนีนะเพราะว่า
<laughs>
ลางคนก็ว่าอัน
เจดำน่ะยังบ่ทันฮู้จักหยังดอกเจดำน่ะ
เฮาก็บ่ทันเอารูปนั้นให้เจ๊ดำเบิ่งได้
แม่น
อัน บ่าวเรื่องก็ยังบ่ได้ฮู้จักหยัง
ต้องอัน ไอ้เรื่องมาต้องพาเจ๊ดำออกมาลิ้น
จะบ้าเหรอทำไมต้องให้ผู้หญิงมาทำไมผู้ชายไม่ไปสมัยมันวะ
ก็มาคน แบบว่ามาคนละครึ่งทางเลยเด้เจ้
สวัสดีพี่น้อง
มาคนละครึ่งทาง
อันนั้นก็มาแต่พุ่นหั้นเด้
เออ
เราก็บ่ได้อยู่เฮือนเราได้เรามาฮอดพี่แล้ว
ลืม
เฮาก็พาลาสาวออกมาลิ้นหั้นเด้บ่ได้บอกเราล่วงหน้าหั้นเด้
อืม
เนาะเอาแบบนี้เนาะเฮาแต่งแผนกันเลยได้
หวานหรือ
เฮาแต่งแผนไว้แล้วพี่น้องเจ้าของเขาเจ้ายังบ่ฮู้ดอก คันว่าเขาเจ้าของเขาเจ้าบ่เขาไปเบิ่งคลิปเนาะ
แต่งแผนแม่นสู่เฮาแฮนเองบ่
<laughs> คันสิคิดแบบนั้นก็แม่นเด้อพี่น้องเด้อ
จอแฮนเอง
แต่ว่า นั่นนี่แหละคันเว้ากันไปน่ะ
อยู่ดีกินบ่แซ่บบ่พี่น้องบ่
<laughs> แม
มี่อาชีพนะไว้ใจอยู่จ้ะ
น
อันนี้นะคือแบบเว้าเล่นแก้มอีดีเนาะยายเนาะถ้ามันเป็นจริงก็ดีสาธุ
แม่น เพราะว่าเราก็อยากให้ละซะแบบว่า มีคนดีๆเนาะ แบบว่ามีคนดีๆหาอยู่หากินอยู่นำกันหั้นนะ บั้นปลายชีวิตก็ได้
หากมาอยู่นั่นนี่มีอาชีพกับเบอร์กี้เพิ่นจ้ะเขาเจ้าดุจ้ะ
แม่น เขาเจ้าดุเขาเจ้ามัน
ปึงปังปึงปังจ้ะ
อืม
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ปั๊บๆก็ได้เรื่อง
เข้าหาให้เขาเจ้าก็พากันไปลุ่งผ้าเขา บ่หายาก
ไปผ่าให้ยามกลางคืน
ผ้าออกเมื่อแกเฮ็ดงานเขาเจ้าก็เมื่อผ้าเขา
พลาดเอา ตาย
เขาเจ้าหาให้น่ะ
เขาเจ้าก็เลยให้เขาเจ้าผู้ละจอบ
น้องหน้าช่วยด้วย
บัดนี้
เมื่อ
อ
ก็แบ่งให้เขาเจ้าผู้ละสอบ
ืม
เขาเจ้า
อืมๆๆๆๆ
ของเขาเจ้าไปพาดเนาะ
อืม
ชะนีกำลังสิออกไปพาดกับพ่อใหญ่จ้อยตอนเช้าบัดเหลืออยู่นำ
ก็จะนอนหน้าก็จะนอนหน้าไทยนี่ นี่มันยังไงรับเท่าน่ะ
ไปพาดกับพ่อใหญ่จ้อยแหละเหลืออยู่ประมาณ4-5มัดชะนีไปพาด
บ่
หึ
ไม่ใช่รับเท่านั่น
โอ้ยบ่ต้องเลยเพิ่น
แม่น
จะมายังยาย
คุณได้เพิ่นมาจากบ้านควงเพิ่นได้
ไปจอบ
ไปหยัง
จอบแม่ย่าแม่น้องแก้ม
หอยดิบหอยดับนะ
ไปนอนบ่
บุ๋ม
หอยดิบดับกำลัง
ไปนอนคืนหนึ่ง
ที่นอนกับไผค่ะ
นอนผู้เดียว
ก็มันก็กะนอนเนาะคือว่าแล้วเฮือนมีฝาเลย
มีพาแล้ว
<coughs> เล็บซี่เพิ่นก็ของใจเนาะตอนนี้จะแจ้งจักหน่อยเลยพี่น้องเอ้ย
แม่
พอเล่นแก้มอีหลีถ้าเป็นจริงก็
ก็ดี
ยินดีดีใจเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
แม่ชื่อนี่ยังให้น้องคนนี้น้องสาวคนนี้เจ๊ดำคนนี้น้อง
แต่ว่าฝ่ายชายเขาสิเอาบ่บ่ฮู้ อันตัวเองเว้าตัวเองอันนี้พี่น้องเอ้ย
อืม
ตัวเองเว้าเองอือเอง
แม่
เออ ถ้าเบาเรื่องหูจักกะ
บ่เอาก็รู้จักกันเนาะ
ถ้าเบาเรื่องอย่างยิ่งกะให้ เว้ามานำเอฟซีบาตานี่เด้อ
อืม
คันบ่เอาก็ฮักแพงกันก็บ่เป็นหยังเนาะก็เว้าเล่นเว้าหัวไปพี่น้องอย่าถือสาซุมเฮาได้
แม่น ไปมา หาสู่กัน
อืม
เป็นญาติพี่น้อง
คันหัวอีหลีเหรอ
หักเพิ่นมานี่แม่ยายจื้นยังสิถามเพิ่นอยู่ได้มาเรื่องน่ะ
ถามเด้อยายเด้อ
แม่จื้นบ่ได้ยอมได้
ฮะ
อืม
ไม่เห็นจืดหัวยอมว่าซั่นพี่น้อง
หากเว้าอยู่ว่าสิติดต่อให้เพิ่นค่ะ
อืม
อันเจ้าก็เว้ากับเราบ่
เว้าเลยได้
เว้าหั้นแหล้วแล้วก็หัวแล้วก็
เรา
มี
ยิ้ม
นึกว่า
ผู้สาวว่าสิติดต่อให้อยู่ไสเราอ่ะ
เออๆ
ข้าไปในที่เราว่าสิได้
อ
เออื
ม
แล้วอยากเมื่อยได้บางงานอันแม่บ่าวบอยนี่เราหากอยากอายเราอ่ะอืม
มันยากเนาะ คนหลาย
อืมเราอาย
คนร้ายเราอ่ะเขาเจ้าบ่มีเวลาดอกเราอ่ะ
คือแบบพัดแต่เลาโซเลาเสียมาก็นี่บ่ว่างกันเลยนี่นะ
แม่น
ก็มื้อนี้ก็กินฮีดแม่แม่นี่นี่
โอ้ย
แม่ย่ามาขอมื้อเฮือน
อ
สิว่าแนวใดซะยายบ่เคยว่างเลยพี่น้องเอ้ย
ืมอือๆ อือๆๆ
ต่อๆมาเลยนี่นะ
ก็อีต้นน้องอยู่เขาคือเมื่อก็หลายสิ่งหลายอย่างอะเมื่อยังงัดยังนี่จังหน่อยสิวุ่นวายกันให้
อืม
นั่นแหละ
แล้วกันมาแล้วจ้า
อืม
อืม
แม่น
จนรู้ผิดอยู่เฮาน่ะ เนี่ยจื้นกับคนแห่งปากตะเดิน
อืม
เมื่อสิไปเว้าเพิ่ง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 จังหน่อยเขาหายหัวมันเนี่ยจื้น
<laughs>
ขี้เป็ด หายก็บ่อยากเครียดดอก มึงอย่าจื้อนะ น้องนุ่งหายก็ผู้ดีว่า เออ อันนี้มันบ่ถืกแล้วเขาจั่งหายนะ แม่จื้นก็บ่เก่งบ่ บ่ได้ธรรมดา น้องนุ่งเว้าก็มาชั่วหัวเมื่อ เออ อันนี้มันบ่ถืกจ้องแล้ว แม่นความเขาอีหลี โง่ เขาจะไปฟังความแม่จื้นมันบ่ชุดแล้วเว้ย
ชุดแล้ว ให้ลำเบิดมื้อก็ลำได้เด้เนาะ
โอ้ย ค่าข้าหมาก ค่าข้าหมาก เอ้า เจ้าไปเบิ่งคือเพื่อนบ่าวบอยน่ะ
เฮาน่ะพังอยู่นอก เฮายังสิไห้ เฮาบ่เข้าไปเฮาน่ะ เอื้อเตื้อยน่ะนั่งเก็บขยะไห้ พี่พึพี่ผืออยู่ไห้ เจ้าเห็นอยู่บ่ เอื้อเตื้อยแบกกระสอบขยะ เก็บขยะอยู่แถวเดิ่น ทั้งเก็บทั้งไห้ ไห้เลย
ผู้รำ
เขาไปเบิ่งอยู่ในคลิปเฮาหั่นน่ะ เฮาหากบางเทื่อเฮาก็บ่ได้ถ่ายเอา
เทิงเก็บเทิง
แบกกระสอบเก็บขยะ อยู่ในนี่แหละ อยู่ในนี่จ้ะ เฮาน่ะก็ทั้งอยากไห้ทั้งอยากหัว
เนาะ
ไห้อีกเจ้า
โอ้ย ก็ไห้อีหลีนี่แหล้วข้อย
ยายชนก็ไปส่องเมืองขายว่าซั่น
ไผก็ไห้
ชนอันนี้เด้ แม่เฒ่า
ตลกหยังวะ ทั้งตลกทั้งสงสารพี่น้องเอ้ย จั่งแม่นสาด
มียายชี้กา มียายชี้บ้านนาโมงว่าก็นั่งไห้จะเปื่อย
เพื่อนใกล้ๆ เฮานะ
เออ
เออ
แค่คิวมันเช็ดน้ำตาอยู่อ่ะ อยู่อ่ะ แม่ยายจื้นขี้บาปเลยเด้
เออ อยู่บ่ดีมันลำให้ผู้เฒ่าไห้บ่
ก็บ่ได้อยากลำดอก
เฮาน่ะกันกั้นน้ำตาไว้เด้ เฮาเว้ากับพี่น้อง เฮาบ่เข้าไปเด้อพี่น้องเด้อ เฮาสิอดไห้บ่ได้
งานนั่นก็แม่ยาย
เฮาแห้งน้ำตาหมอ
ก็บ่อยากลำ เดี๋ยวหักพี่น้องมาได้ น้องว่าไปไปไปเอื้อย
บ่าวฝั่งลาวแหละพี่น้องเอ้ย คุมเอื้อยไปหลอก
คุมเอื้อยให้ไปลำ
ไอ้เรื่องก็สิมาแล้วซั่นพี่น้อง
แม่น
คือว่าแหละ เจ๊ดำก็เฮ้ย
ยังหว่านข้าวเลยเจ๊
เจ๊ดำก็ช่วงนี้คือว่าแหละ บ่มีไผเบิ่งงัว เพราะว่าลูกเพิ่นน่ะก็เมือแล้ว บ่มีไผอยู่ในเถียงนั่น
เอ้า
อาจสิเว้าให้ขโมยไปลักเป็ดเพิ่น เพิ่นขึ้นมานอนอยู่บ้านสีเขียวตั้งแต่สิได้มา กลางเว็นมีแต่ลงไปเกือเป็ดเกือไก่เกือหมา ปล่อยงัว ค่ำมาก็ไปผูกงัวแล้วก็ขึ้นมาอยู่นำน้อง
ก็บาปอยู่คนเดียว
นั่นได้แนวนั้นได้เดี๋ยวนี้นะ
อยู่คนเดียว
แต่ว่าเจ๊ดำน่ะก็ยาก
เนี่ย ถ้าผู้บ่าวมาก็คือมากเนาะ
<coughs> บ่ได้มาแล้ว สิแก่ผู้บ่าว
เจ้าต้องไปเลี้ยงงัวให้ลาว
<laughs>
ได้แพ้เลยเนี่ย จื้นไปเลี้ยงงัวพี่น้อง
ว่าถ้าง่าย ง่ายจื้นไปเลี้ยงงัว ต้องเอากล้องให้แม่จื้นซะก่อนได้ เออ
สิไปนั่งร้องเพลงให้ท่าทงหน้า
เออ งัวก็สิแตกตื่นซะแล้วเนาะ
ย่านบ่าวฝั่งลาวนำก้นเลี้ยงงัวซอย
ว่าจื้นอยู่ใช่เรื่องนี้อยู่เพียง
เออ
มาเลี้ยงงัวอีก ให้อีเจ๊ดำบอกว่าแล้วเนาะ
ไปไปไป ขึ้นหาบักไอคิว ไป เว้าหลายแล้วบ่ได้จบเลยนี่นะ
ยายจืดหลาย
ว่าสิไปเอาข้าวมันสิบึกคือแล้ว
ไปไปพี่น้อง ยังสิไปลงเอาน้องเท่าไปเฮ้ย ไป ขึ้นหาน้องไอคิว โอ้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอาอีกจักบาทกันสิขึ้นหา อ้าว เฮ้ย บ่ได้ก่อกลางติซะเฮ้ย บ่เฮ้ย บ่ได้ก่อกลางบ่ซะ
ก่อ เพิ่นกลับมาก่อน
อ๋อ เออ พี่น้องเอ้ย สบายดีป้าลุงอีกรอบเด้อลูก
สบายดีป้าลุง
มาห้ามสิขึ้นนำแม่ติ โย สิขึ้นนำแม่ว่าซั่น เฮ้ย ไปๆ ขึ้นก่อน พี่น้อง
ไอคิว
บักหมาน้อยนะพี่น้อง
ไอคิว
บักหำสิเอาอยู่บ่น้องนะ
เอา
เอา อยู่ มึงไปบอกพ่อมึงไปหาเมียใหม่โลดเขาเนี่ยแหละนะ
บ่ได้แท็กบอกว่าเอา
เฮ้ย เอาอุ้มขึ้นมาเบิ่งดู
อุ้ย
มึงพี่น้อง
อุ้มขึ้นมา
ใหญ่ เป็นตาชั่งคือหยังนี่ พุ่นน่ะ วางได้นี่ป้ากะโตนะพี่น้อง เฮาย่องเพิ่น
แดงเพิ่นบ่
แม่มันอาบน้ำให้ป้า
สมว่ามือมันใหญ่
ยังจักมื้อเกาะ ยังจักมื้อเกาะ
ยังอันวันที่ 7 2 เดือน
ป้า
เพราะวันที่ 7 นะ
คน 2 เดือนให้คน 5 เดือน
ข้าวก็บ่ได้กินเนาะ
เออ
โอ้ยแม่
เอาแล้ว เอาแล้ว
ลุก
เอาอันข่าวดีมาให้นี่นะ นี่นะ มาเยี่ยมมาพี่ชะนี
ไอคิว
บักหล่าไปนั่งทางอันนั้นก็ลูก นี่
เอาแม่มึงข่าวอีกได้ แม่มึงข่าวอีกได้
ได้ยินเสียง
อาจารย์
สบายดีพี่น้อง
เห็นหงยังจ้ะวะ เห็นหงยัง
เห็นหงอยู่
มันเห็นเลย
เห็นอยู่
จะว่า
มันเห็นพางๆ
เห็นจะทาลิปสีเขียวแล้วมันแนมเห็นเลยนะ
เออ มันแนมเบิ่งแม่เฒ่า
อาจารย์ อาจารย์ หัว
เออ
เอา อันน่ะคือเห็น อ่ะ จับเอาลูกเงิน
มันแนมมาพี่เด้อค่ะ บ่เห็นเลย
จับเอา อ่ะ จับเอาแม่นะ
เออ ได้พับตาเลยได้
อ่ะ จับเอา
เมื่อกี้เขามีจะสอดตายังบ่
จับมึงนั่น เออ นี่ อ่ะ ขอบพระคุณคุณพี่คุณช่วยเด้อ ทางเยอรมัน เพิ่นก็ผากมาหลายมื้อเลยแหละ ก็คือเห็นเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีเวลามา
มา มา
มา มา แม่เฒ่า
ให้แม่เฒ่าอุ้ม
ก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อเนาะ ที่เมตตา
ดึงเสือลงหน่อย
ที่ฝากเงินมาให้น้องไอคิวเนาะ ให้น้องคำ พี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบคุณหลายๆ เนาะ
พอได้ซื้อนม
ทางเยอรมัน แม่น พอได้ซื้อแพมเพิร์ส ก็ขอขอบคุณ พี่น้อง ขอบคุณเพิ่นหลายๆ เด้อ ก็ขอให้อยู่ดี
อย่าเบิดลูกหลาน อย่าเบิด
สุขภาพเข้มแข็ง ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
มันบิดเลย มันบิด มันสึ่งๆ ดู มันบิดมาทางพี่ จะนำมากระหายมึง
มันยังแนมเบิ่งแม่เฒ่าอยู่ ยังแนมเบิ่งแม่เฒ่าอยู่บ่จัก
คนยังบ่ทันเดือนกว่าเดือนปลาย
คอท่ออยากแข็ง
ไผอันเห็ดปวกกินหัวนี่ลูก
เอานี่
โอ้ย มองเลย แน่ สติ๊กถืกแก้มเลยเด้ กูว่าอยู่ ให้แม่ ให้แม่ ตะกี้มันน้อยโพด
ตาได้ไปก็ได้ แต่แม่เฒ่ามาอาบน้ำให้ยังน้อย
แม่น ยังแดงๆ
หลุดมือหลุดตีน
มาเห็นแล้วตื่นพี่น้อง ตื่นตา มันใหญ่ไวแหม บ่ได้มาเห็นในช่วงนี้เนาะ ช่วงเฮายากกันนี่น่
ะ แม่น
บักหมามึงเอ้ย หึนเด้ หึน
ตอนแรกๆ เนาะ
หายใจใหญ่ หายใจใหญ่
ใช้ผมจะไปอยู่ไผ จะคือลงเด้อ เวน
คนยังเป็นตาซังผู้น่ะ ผู้อวบๆ เต็มเบิดพี่น้องเอ้ย
เต็มเบิดมือบ่ จับโยนทางนั้นโยนทางนี้
หึน หึน หึน
อ๋อ
หน้าน่ะเหลือเกิน เหลือเกิน เฮ้ย หึนน่ะ ลาเลยเด้อพี่น้องเด้อ หึน พ้อกันจักหน่อยนี่ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า
โดย สบาย
กะหัวเราะ บ่เห็นฮอดลูกชายข่อย หัวเราะกับยายจื้นแล้วก็ขึ้นมาหาน้องไอคิว พี่น้องเอ้ย สบายดี มันอึ้งขนาดใดพี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ รัวๆ
กดติดตามช่องชะนีป่าเด้อพี่น้อง
สบายดี
สบายดี